On Disney Plus.
สวัสดีครับ KAMPANAT ton นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำ Contents ใหม่ๆครับผมที่เพิ่มเข้ามาใน Disney Plus นะครับ ทั้ง Disney Plus แล้วก็ Disney Plus Hotstar ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ก็คือเป็นวัน Disney Plus Day ครับ วัน Disney Plus Day ก็คือวันที่ Disney Plus เนี่ยมีอายุครบ 2 ปีนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ประกาศเริ่มบริการให้มีสตรีมมิ่ง Disney Plus นะครับ ครั้งแรกที่ประเทศอเมริกาในวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2019 ครับ และในปีนี้ปี 2021 ก็ครบรอบ 2 ปีนะครับของการที่มี Disney Plus เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ครับ โอกาสพิเศษแบบนี้นะครับ ทาง Disney ก็เลยเตรียม Contents ต่างๆ มากมายนะครับนำมาลงใน Disney Plus ให้แฟนๆ ได้รับชมกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ ทั้งหนังฟอร์มยักษ์นะครับการ์ตูน ซีรีส์ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง KAMPANAT ton ครับผมก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไว้คอยรับชมคลิปต่างๆ เพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับสำหรับ Contents แรกที่ขอแนะนำนะครับก็ต้องถูกใจแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ Marvel มากแน่ๆเลยครับ เพราะว่าหนังเรื่องชางชีครับที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่จาก Marvel Studio ครับที่ในประเทศไทยเนี่ยก็ได้เข้าโรงฉายไปในวันที่ 13 ตุลาคมนะครับแล้วก็รอไม่นานเลยครับในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ก็ได้นำเข้ามาลงให้แฟนๆ ได้ติดตามดูกันอีกรอบนึงดูกันอีกหลาย ๆ รอบก็ได้นะครับใน Disney Plus Hotstar ประเทศไทยด้วยเลยครับสำหรับชางชีก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่นะครับที่เข้ามาอยู่ในจักรวาล MCU นะครับซึ่งบางคนอาจจะพลาดไปไม่ได้ดูในโรงหนังนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ก็ไม่ต้องรอนานเลยครับในเดือนพฤศจิกายนนี้วันที่ 12 นี้ก็สามารถรับชมได้ใน Disney Plus Hotstar เช่นกันนะครับหรือว่าใครที่ดูแล้วแต่ว่าอยากจะรับชมอีก อยากจะดูแบบว่าบางฉากแอคชั่นมันๆเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะดู Easter egg อยากจะแบบว่ากดดูเจาะดูเฉพาะบางจุดเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ที่ในโรงเราอาจจะดูไม่ทันนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถดูกันได้ให้จุใจใน Disney Plus Hotstar เลยครับ ต่อไปครับก็เป็นภาพยนตร์จากทางสตูดิโอของ Disney เองนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Jungle Cruise ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องเล่นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ครับผมเหมือนกับอย่างเรื่องPirates of the Caribbean นะครับ เรื่องนั้นก็ได้แรงบันดาลใจในการทำภาพยนตร์เนี่ยมาจากเครื่องเล่นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เช่นกันนะครับ Jungle Cruise นี่ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องเล่นในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับ บางคนที่เคยไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วนะครับ อาจจะเคยเล่นเครื่อง Jungle Cruise นะครับ ก็ลองมาดูแบบภาพยนตร์ดูกันบ้างนะครับว่า เขาเนี่ยนำแนวคิดจากเครื่องเล่น อันนี้มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เนี่ย มันจะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมให้เราได้รับชมกันบ้างนะครับ นอกจากที่เราไปเล่นกันสนุกๆในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แล้ว มาดูในภาพยนตร์ว่าเขาทำใส่เรื่องราวอะไรเข้ามาเพิ่มเติมให้เครื่องเล่นนี้ ที่มาทำเป็นภาพยนตร์ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็รับชมได้เช่นกันครับ เรื่องต่อไปครับผมถ้าพูดถึงภาพยนตร์ที่โด่งดังมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับในยุค 90 นะครับ ใครที่เกิดทันโตมาในยุค 90 นะครับ เรียกว่าแทบทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือเรื่อง Home Alone ครับผม ซึ่งก็มีมาหลายภาคเลยนะครับ ใน Disney Plus Hotstar ตอนนี้ลองไปหาดูนะครับ ก็มีถึง 5 ภาคด้วยกันเลยนะครับ แต่ว่าในปีนี้ครับทาง Disney ก็ได้สร้างภาคใหม่ขึ้นมาอีกภาคหนึ่งชื่อเรื่องว่า Home Sweet Home Alone ครับ เป็นภาคใหม่ ซึ่งทำมาฉายใน Disney Plus โดยเฉพาะเลยนะครับ Disney Plus Hotstar ประเทศไทยเราก็สามารถรับชมได้เช่นกันครับ หนังของดิสนีย์อีกเรื่องหนึ่งที่ขอแนะนำว่าแฟนๆดิสนีย์ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เรื่องนั้นก็คือเรื่อง Enchanted ครับ เป็นหนังตั้งแต่ในปี 2007 แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยได้นำมาลงใน Disney Plus มาก่อนเลยนะครับ ทั้ง Disney Plus Original ของอเมริกานะครับ แล้วก็ Disney Plus Hotstar แต่ว่าในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ก็ได้นำมาลงใน Disney Plus และ Disney Plus Hotstar นะครับ ให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ใน Disney Plus Hotstar ประเทศไทยก็มีแบบภาคไทยให้เลือกดูกันด้วยครับ ปีนี้ดูเรื่อง Enchanted กันไปก่อน แล้วก็ในปีหน้ารอชมภาคต่อของเรื่องนี้กันได้ใน Disney Plus และ Disney Plus Hotstar กับชื่อภาคต่อที่มีชื่อว่า Disenchanted ครับ เรื่องต่อมาขอแนะนำการ์ตูนตอนสั้นครับ นั่นก็คือเรื่อง Olaf Presents ครับ หลายๆ คนก็คงรู้จัก Olaf กันดีแล้วนะครับ จากการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Frozen นะครับ และในครั้งนี้ Olaf ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวของการ์ตูนดิสนีย์ในรูปแบบของเขาจำนวน 5 เรื่องด้วยกันครับ มีเรื่อง The Little Mermaid Moana Aladdin Lion King แล้วก็ Tangled ครับ ซึ่งในแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะเล่าสั้นๆ สรุปสั้นๆ ในเวลา 2 นาทีให้ทุกคนได้รับชมกันได้ใน Disney Plus Hotstar ครับ มีเป็นภาคไทยด้วยครับ ใครที่ยังประทับใจกับการ์ตูนแอนิเมชันจาก Pixar เรื่องลูก้าครับ ที่นำมาลงให้ดูในวันเปิดตัว Disney Plus Hotstar ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2021 ที่ผ่านมานี้ ในตอนนี้ก็มีเป็นเรื่องราวเพิ่มเติมต่อจากตอนจบของเรื่องลูก้านะครับ ชื่อเรื่องว่า alberto ครับ มีความยาวประมาณ 6 นาทีด้วยกันครับ รับชมได้ใน Disney Plus Hotstar ประเทศไทยเช่นกันครับ การ์ตูนเรื่อง The Simpsons ที่หลาย ๆ คนรู้จักกันซึ่งมีหลายซีซั่นมาก ๆ ครับ ก็มีทำเป็นตอนสั้นตอนพิเศษเพิ่มออกมาครับ ซึ่งเป็นการ cross over กันระหว่าง The Simpsons กับคาแรคเตอร์ต่าง ๆ ของดิสนีย์ครับผม ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้ก็จะมีความแบบว่าจิกกัดกัดแซะดิสนีย์แล้วก็คนดูดิสนีย์ค่อนข้างจะเจ็บแสบอยู่พอสมควรเลยนะครับ สามารถไปรับชมกันได้ในตอน The Simpsons in Plusaversary ครับ สำหรับแฟนๆ ของ Mickey Mouse ก็ขอแนะนำการ์ตูนสั้นของ Mickey Mouse ขนาดความยาว 6 นาทีที่เข้ามาเพิ่มใน Disney Plus Hotstar ครับ ชื่อเรื่องว่า Get a Horse ซึ่งจะเป็นการผสมผสานระหว่างการ์ตูนแบบ 2 มิติภาพขาวดำตามสไตล์ Mickey Mouse Steamboat Willie กับเวอร์ชันแอนิเมชันภาพสีแบบ 3 มิติในรูปแบบใหม่ ที่มีความน่าสนใจและสนุกมากๆครับ มีแบบพากย์ไทยให้รับชมกันด้วยครับ ในวัน Disney Plus Day ที่ผ่านมา ทาง Disney ยังได้ประกาศ Contents ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเพิ่มกันให้ดู เฉพาะใน Disney Plus รวมถึง Disney Plus Hotstar ในปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้ แบบจัดเต็มเยอะมากๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันตลอดทั้งปีเลยครับ ที่ได้ประกาศชื่อออกมาแล้วก็มีดังนี้ครับ หนัง Original Movie ก็จะมีเรื่อง Disenchanted Cheaper by the Dozen Pinocchio และ Chip and Dale Rescue Rangers ครับ การ์ตูนซีรีส์และการ์ตูนสั้นมีเรื่อง Baymax Cars on the Road Zootopia Plus ส่วนซีรีส์ทางฝั่งของ Marvel Studio ที่เป็นทั้ง Live Action และ Animated Series ก็มีประกาศออกมาเยอะมาก ๆ เลยครับ ได้แก่เรื่อง Ms.Marvel Moon Knight She-Hulk Echo What If Season 2 Spider-Man Freshman Year I Am Groot Ironheart Agatha House of Harkness Marvel Zombies และ Secret Invasion ครับ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมและกำหนดการลงฉายใน Disney Plus อย่างแน่นอนก็ต้องติดตามรอการอัปเดตจากทาง Disney Plus อีกทีหนึ่งครับ ว่าเรื่องไหนจะเข้ามาให้ดูกันในเดือนไหนวันที่เท่าไหร่บ้างครับ ตอนนี้ก็เป็นการแจ้งข่าวคราวอัปเดตกันคร่าวๆก่อนครับ ซึ่งในอนาคตต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีการประกาศเรื่องอื่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่อง kampanat ton ช่องนี้ หรือว่าจะพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยก็ได้ครับผม และในคลิปต่อไปเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันอีกนั้น เกี่ยวกับ Disney Plus นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ในคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ